ก็น่าจะได้อยู่นะ
อ่ะ
เฮ้ย My brother ทำไมหล่อขนาดนี้
เจมีไนน์
โอ้ยแน่นอนน้องชายผมนะ
สู้เขานะเดี๋ยวเราจับเวลาด้วยนะพี่ปอนเราเอาจริงเลยนะ
เอาจริงเหรอโอเคมาครับนะ
โอเคไหมถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
ผีในน้ำเค็ม
ฮะ
ผีในน้ำเค็ม
ผีทะเล
เออนี่อุ๊ยอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อผีกล้วยเหรอ
ผี
ผีกล้วย
ผีลิง
ไม่ใช่
ผี
ผีกล้วยอ่ะผีกล้วย
ผีกล้วยคืออะไรอะ
ผีต้นกล้วยคือผีอะไร
ผีต้นกล้วยผีตานี
เดี๋ยวผีเนี่ย อันเนี้ย
ผีในแอเรียนี้
ไม่ใช่ผี
ผีเลาะกาย
ในกลาสใน
ผีกระจก
ไม่ใช่ใกล้ๆแล้วใกล้ๆอะไรผีอะไร
ผีแก้ว ผีในแก้ว
ไม่ใช่ผี
ผีถ้วยแก้ว
เอามีแต่ไส้ ผีอะไร มีแต่ไส้มีแต่ไส้
อะตับไตไส้พุงหรือลาวกางเกงยีน
ไม่ใช่ ผีที่ลอยอยู่มีแสงวิบวับวิบวับเนี่ย
กับทิ้งเอ้ย
ดังมาก
กับผึ่งไอ้สือ
เออนี่อุ้ยนี่แบบผีเฮาส์คือผีอะไร
ผีบ้านผีเรือนเอ้ยนี่จำได้
นี่ โอ้โหคือแบบอุ้ย คุณนี่ใบยากจริงนะพี่คืออะไรวะเนี่ย ผี ของอร่อยใน
ผีตะกะ
ไม่ใช่ผมว่าผมไม่ผิดผมขอลอง
ผีหิว
ไม่ใช่ขอนึกมานี่ทุกคนดูก่อน เดี๋ยวเนี่ยใบยากจริง ใบยากป่ะ อ๋อเออ ผีนี่
ผีอะไรผีจักรยาน
ไม่ใช่
ผีรถเข็น
ผีนี่สมมติอยู่บนเรือทำอะไร
ผีพาย
ผีอะไร
ผีพาย
เอ้ยอันนี้ โอเค นี่เราจะใบ้เป็นอันนี้ผี
โอ้ยผีเท่
นี่นะ เฮ้ยขอบคุณน้องชาย ผีนี่ผีอะไรผีอะไรนี่คือเรียกว่า
ผีเสื้อผีเสื้อ
อันนี้อะไรนี่อะไร
ผีเสื้ออ่าน
ไม่ใช่
ผีเสื้อสมุทรผีเสื้อสมุทร
เออนี่อันนี้ผีเอาไม่เป็นไรไม่ต้องเศร้านะอะไรผีอะไร
ผีปอบ
เออ
เฮ้ยอันสุดท้ายได้ว่ะ ผีปอบ เฮ้ยไม่ต้องเศร้านะ ไม่เป็นไรนะผีไม่เป็นไร
สุดยอดสุดยอดตลกดีครับ
คุยแปลว่าผีนี่เขามีเมตตานะเนี่ย
ดี
โอ้ย
ดีไม่ตอบผีไม่ไม่ตา
อันนี้โดนนะ อันนี้โดน แล้วคุณอาจารย์หมายเลข6คุณเหลือไว้6วิ
อันนี้คือดีไม่ดีเนี่ย
ไม่ดี
แต่
ไม่นะผมแกล้งๆนี่แหละ
อ๋อ
พีคสุดคือผีปอบนั่นแหละเออเนาะ
นี่ไง